ต่อไปนี้ตั้งใจสงบใจสักพักหนึ่ง พยายามทำจิตใจของเรา น้อมนึกระลึกมาในกายใจของเราว่าขณะนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรานั่งอยู่ก็ดีเราก็ทำความรู้ว่าเรานั่งอยู่ นั่งอยู่ในลักษณะอย่างใดเราก็ทำความรู้ว่าเรานั่งอยู่ในลักษณะอย่างนั้น นั่งเท้าขวาวางบนเท้าซ้ายก็ดีมือขวาวางบนมือซ้ายก็ดีตั้งกายตรงๆหลับตาก็ดี เราก็ทำความรู้ว่าเรากำลังนั่งหลับตา ตัวตรง เป็นลักษณะ กายของเราเป็นสมาธิลักษณะองค์พระขัดสมาธิ เราก็ทำใจของเราให้เป็นสมาธิด้วยการน้อมนึกระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้ารวมไว้ในดวงใจดวงเดียว ไม่เกาะเกี่ยวไม่คิดถึงใครทั้งหมด อันนี้เป็นการลักษณะนั่งสงบ ด้วยการเห็นกาย รู้ใจตัวเอง หรือเราจะเดินอยู่ก็ดีเราก็กำหนดรู้ว่าขณะนี้เรากำลังเดินทำอะไรอยู่ หรือเรายืนอยู่เราก็รู้ว่าขณะนี้เรายืนทำอะไรอยู่ยืนตรงหรือไม่ตรง เราก็กำหนดรู้ว่าเรายืน เราเดินเรานั่ง เมื่อเรานอนอยู่เราก็รู้ว่าขณะนี้เรากำลังนอนอยู่ นอนอยู่ในลักษณะใดเราก็รู้ว่านอนอยู่ในลักษณะวางมือวางเท้า ลักษณะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาหรือนอนคว่ำหงายอย่างไรเราก็มีความรู้ว่าเรานอนอย่างไร ให้พิจารณาในองค์ของการนอน องค์กรรมฐานที่เราจะพิจารณานี้เราพิจารณาทุกอิริยาบถ ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอน ทั้งกินทั้งถ่ายอุจจาระปัสสาวะ อยู่ในห้องน้ำห้องส้วมอะไรเราก็พิจารณาทุกลักษณะที่เรากระทำเคลื่อนไหวอยู่ อันนี้เป็นสติ เป็นฐานที่ตั้งของอารมณ์เป็นฐานที่ตั้งของความรู้สึก ที่เรามากำหนดจิตใจของเราทุกระยะ เมื่อเราทำอย่างนี้จิตของเราก็จะตามรู้ตามเห็น ความเคลื่อนไหวของกายเรา ก็เราก็มีหลักเกาะแล้ว หลักคือจิตที่ตามดูตามรู้ตามเห็นว่ายืนอย่างไรนั่งอย่างไรเดินอย่างไร นอนอย่างไรกินอย่างไร ถ่ายอุจจาระปัสสาวะอย่างไรกำหนดรู้ ทำไป3 วัน 4 วันทำเรื่อยๆไปจนจิตนั้น สงบมากขึ้นก็สามารถจะรู้ว่า ขณะกินนี้คิดอะไร โลภะหรือไม่โลภะขณะนั่งนี่คิดอะไร คิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้ คิดไปถึงอดีตก็รู้ว่าคิดไปถึงอดีตตอนนั่งนี่คิดไปเรื่องอดีตอะไร คิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่ คือนั่งขณะนี้กำลังคิดไปเรื่องอนาคตก็รู้ทัน เดินว่าขณะนี้กำลังคิดอะไร เดินก็รู้ว่าคิดอะไรในขณะก้าวซ้ายก้าวขวา ยืนก็รู้ว่าขณะนี้เรากำลังยืนคิดอะไรอยู่ คิดดีคิดชั่ว เป็นสุขเป็นทุกข์วุ่นวายใจหรือไม่วุ่นวายใจอุเบกขาหรือไม่อุเบกขา ก็เกิดยืนเดินนั่งนอนก็รู้ตัวเองขึ้น นอนก็รู้ว่าเราคิดอะไรขณะนอนนี้ เราก็ต้องรู้ละ เข้าห้องน้ำห้องส้วมเรากำลังคิดนึกอะไรเราก็รู้เราคิดนึกอะไร จิตเป็นธรรมหรือจิตไม่เป็นธรรม จิตเป็นวินัยหรือไม่เป็นวินัยจิตเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญก็รู้ความคิดนึกของเราเป็นบุญหรือเป็นบาป สุขทุกข์อย่างไรก็ตามดูตามรู้ตามเห็นอารมณ์ของตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ย นี่เป็นวิธีการปฏิบัติที่เข้าถึงการ ปฏิบัติทั้งรูปทั้งนาม ทั้งกายทั้งใจ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราไม่รู้จะรู้อะไรนอกจากคำสอนพุทธเจ้าเบื้องต้น กรรมฐานก็ทำอยู่ตรงนี้เอง เหยียบย่ำอยู่ตรงนี้เองทำอยู่ในสนามสมรภูมิ รบอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีเรื่องอื่นเลย เหมือนข้าศึกที่จะมาฆ่ากันรบกันในโลกนี้มีเรื่องอะไร ไปดูแล้วไม่ใช่มีเรื่องอะไรเกิดจากความอยากนั่นเอง เกิดจากความโลภเกิดจากตัณหานั่นเองไม่รู้จักพอนั่นเอง ได้มาก็ดีใจแล้วก็อยากได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อไม่ได้สมใจก็ขัดแย้ง ต้องลบลาฆ่าควันกัน เพราะความหลงนั่นเองความโลภนั่นเองความก็เกิด ความอยากเป็นต้นเหตุนั่นเอง แล้วก็มีโมหะเป็นเครื่องครอบงำจิตทำให้หลงไม่รู้จัก มีเมตตาพรหมวิหารก็เกิดมายื้อแย่งฆ่าฟันกันทำให้กันเดือดร้อนในชีวิตหมู่มนุษย์นี่ เกิดจากความอยากความโลภนั่นเอง เป็นทำให้คนเราต้องทำอะไรเกิน ขอบเขตของความเป็นอยู่ของมนุษย์อันนี้ เช่นเดียวกับจิตเรา เราก็ค้นหาจิตของเราได้แล้วไม่มีอะไร ปฏิบัติแล้วไม่มีอะไรในร่างกายในสมรภูมิที่เราปฏิบัตินี่มีเรื่องของกายกับจิตเท่านั้นเอง เมื่อเราตามดูตามรู้ตามเห็นก็เรื่องไม่มีอะไรอ๋อรู้เรื่องใจตัวเองนั่นเป็นใช้ได้ ทำอย่างไรเราจะรู้ใจตัวเอง ทำอย่างไรเราจะทำให้จิตของเราเป็นดวงเดียว เราต้องภาวนากำกับ พุทหายใจเข้า โธหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกพุทเวลาหายใจออกนึกโธ เราอย่าไปกลัวติดสมถะติดไว้ก่อนสมถะ แล้ววิปัสสนามาเอง เหมือนกับเรานั่นแหละเริ่มต้นเรากำหนดรู้ก่อน รู้เรื่องของกายก่อนไม่ต้องไปรู้เรื่องของจิต ถ้ารู้เรื่องของจิตนั่นคือสติเรามากขึ้นแล้วสมาธิมากขึ้นปัญญาเริ่มเกิดแล้วมารู้เรื่องจิตตัวเองได้แล้วเกิดดับ แต่เบื้องต้นที่เราถูกครูบาอาจารย์สอนมาก็สอนให้รู้เรื่องจิตให้รู้เรื่องกายก่อนนั่นเองรู้ภาวนานี่ก็รู้เรื่องกาย เช่นกำหนด หายใจเข้าพุทก็ดีหายใจออกโธก็ดีหรือกำหนดกายาสติกำหนดกายเคลื่อนไหวก็ดี หรือกำหนดที่ท้องพองยุบก็ดี อันนี้คือรู้เรื่องของกายทั้งหมด พอเรารู้กายชัดนะเข้านะเข้าแล้วมันจิตมันก็เริ่มรู้ขึ้นรู้ว่าจิตคิดนึกอะไรคิดดีไม่ดีก็ตอนนี้ก็รู้เท่าทันทั้งกายรู้เท่าทันทั้งจิต รู้เท่าทันกายมากจิตก็จะรู้เท่าทันมาก แต่ถ้าไปรู้เท่าทันแต่จิตอย่างเดียวจริงๆมันสติมันไม่พอ ไปรู้เห็นจิตเกิดดับเกิดดับมันก็เกิดดับอยู่เรื่อย มันไม่มีกายเกาะเราต้องเอาจิตมาเกาะไว้ที่กายเกาะไว้ที่อานาปานุสติบ้างเกาะไว้ที่ผมขนเล็บฟันหนังที่กายของเรานั่งเดินยืนบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ยากเลยสำหรับตัวเราที่เราจะน้อมโอปนยิโกเข้ามาเห็นกายใจของเรานี่เป็นหลักปฏิบัติ และเป็นหลักนี้เราจะทำได้ตลอดชีวิตเลย คนเราจะต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติแล้วไม่รู้จะมีอะไรอีกแล้วคนเราลองขาดสติก็คนเสียจริตนั่นเอง คนที่มีทุกข์มากขาดสติ คนที่มีความโกรธมากขาดสติคนที่มีความโลภมากขาดสติคนที่มีความหลงลืมตัวมากขาดสติ คนที่ไม่มีความโลภคนที่ไม่มีความโกรธคนที่ไม่มีความหลงเพราะมีสติ คนที่สามารถรักษาไม่ให้โกรธไม่ให้โลภไม่ให้หลงอยู่ได้ตลอดไปนั่นคือคนมีสมาธิ คือคนมีปัญญา ที่รู้เท่าทันจิตของเองตลอดไป นี่กรรมฐาน กรรมะคือการงาน ฐานคือที่ตั้งของกายใจ คือที่ตั้งของอารมณ์ของจิต ตั้งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ผมขนเล็บฟันหนังตั้งอยู่ที่กายเนื้อกายหนังของเรานี่เอง กายมีเนื้อกายมีหนังกายมีหูมีตากายมีจมูกกายมีปาก กายมีเลือดเนื้อกายมีซี่โครงกายมีปอดตับกายนี่กายทั้งหมด กายนี่เขาเรียกว่ารูปกองแห่งรูป รูปที่เห็นด้วยตารูปที่ได้ยินด้วยเสียง รูปที่ดมด้วยกลิ่น รูปที่สัมผัสได้นั่นเอง เย็นร้อนอ่อนแข็งนี่เรียกว่ากองแห่งรูป ไอ้สิ่งที่มารู้ว่าเย็นรู้ว่าร้อนรู้ว่าอ่อนรู้ว่าแข็งรู้ว่าปวดรู้ว่าเมื่อยรู้ว่าหนาวรู้ว่าร้อนรู้ว่าสุขว่าทุกข์ไอ้ตัวรู้อันนั้นเนี่ยคือนาม นามก็คือจิตนั่นเอง เราก็ปฏิบัติไปย่นไปแล้วไม่มีอะไรมีรูปกับนาม มีกายกับใจ เราก็เป็นธาตุกายเป็นธาตุจิตนั่นเอง พอเราหลงนิดเดียวเราโลภนิดเดียวเราโกรธนิดเดียวก็เป็นธาตุของจิต ก็ถูกมันใช้เรื่อยไปให้มันโกรธให้โลภให้หลงให้รักให้ชัง อยู่ที่จิตตัวเดียว แต่เราจะต้องปฏิบัติเบื้องต้นก่อนพื้นฐานด้วยการภาวนาก่อน ทิ้งภาวนาแล้วเดี๋ยวหลับเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวลืมจิต เราต้องภาวนาไปเรื่อยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่พอเราพุทโธได้สงบแล้วเราไม่ต้องพุทโธเราดูจิตอย่างเดียว พอเราเผลอเรามาภาวนาใหม่ ไอ้แสดงว่าเผลอนั่นแสดงว่ายังไม่ได้สติติดต่อกัน ภาวนาจนไม่เผลอนั่นแหละจึงจะละออกภาวนาได้ พุทโธต้องอาศัยจึงกว่าจะไม่เผลอจึงกว่าจะไปรู้จิตตัวเองเห็นจิตตัวเอง สงบ อยู่ในอารมณ์ใด อยู่ในลักษณะใด อันนี้ต้องพยายามศึกษาจิตแต่ว่าเบื้องต้นเราต้องพยายามศึกษากายกายนี่ทิ้งไม่ได้ กายนี่เหมือนเรือจิตเหมือนคนพายเรือ ถ้าตราบใดยังไม่ถึงฝั่งจะต้องพายอยู่เรื่อยไป ภาวนาจึงต้องภาวนาจนกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องภาวนา เพราะข้ามฝั่งแล้วไม่ต้องใช้เรือไม่ต้องแบกเรือขึ้นฝั่งคนที่ยังภาวนาทั้งที่ลมละเอียดแล้วลมสงบแล้วนิ่งแล้วเนี่ยเรายังภาวนาอยู่ถือว่า เราแบกเรือขึ้นฝั่งด้วย ฉะนั้นจิตที่รวมเป็นดวงเดียวแล้วสงบโดยที่ไม่คิดอะไรแล้วนั่นน่ะคืออันนั้นบริกรรมขาดแล้ว เหลืออยู่รู้ตัวเดียวรู้นั่นตัววิชา โมหะดับไปแล้ว เราก็รักษาตัวรู้นั้นไว้ให้ได้อย่าให้ตัวรู้นั้นดับ พอเรานั่งสมาธิมีตัวรู้รู้กายรู้จิตรู้เรื่อยออกมาแล้วก็รู้ รู้กินรู้เดินรู้นั่งรู้นอนรู้คิดรู้นึกรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คิดอะไรก็รู้รู้ให้มันชัดมากขึ้นในจิตตัวเองนั่นแหละคือการปฏิบัติที่ถูกทางแล้วไม่ผิดทาง จิตของเราจะไม่มีอะไรมามากเลยคราวนี้เหลือแต่กายกับใจเหลือแต่รูปกับนามรูปนามพวกนี้มีอะไร มีอนิจจังเป็นลักษณะ มีทุกขังเป็นลักษณะมีอนัตตาเป็นลักษณะลักษณะมีเท่านี้เอง ที่เราจำได้ไหมรู้ก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยวางอันนี้ไป เห็นว่าคนเรานี่เกิดมาก็มีรูปกับนามอย่างเดียวมีกายกับใจอย่างเดียวมาทำอะไรไปไม่ได้ ก็อยู่กันอย่างนี้แหละกินกินเดินเดินนั่งนั่งนอนนอนก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิต เพราะรูปนามนี่เราจะปรุงแต่งอะไรมันก็ไม่ไปหรอกมันก็มีอยู่ในลักษณะนี้เองมีลักษณะเป็นทุกข์ นอนมานอนนานไม่ลุกก็เป็นทุกข์ปวดเมื่อย ตะคริวจับได้ นั่งนานก็ปวดเมื่อยเป็นทุกข์ได้ เดินนานก็เมื่อยปวดเมื่อยเป็นทุกข์ได้ ยืนนานนอนนานกินนาน ทำอะไรนานๆแล้วเป็นทุกข์ทั้งหมด ชื่อว่าเป็นทุกขลักษณะของกาย ทุกลักษณะของจิตก็คือคิดโน่นคิดนี่ ชอบใจไม่ชอบใจดีใจเสียใจมีความโลภโกรธหลงเข้ามามากๆแล้วก็ทำให้ใจนั้นเศร้าหมอง แล้วก็ขุ่นมัวอึดอัด แน่นอึดอัดวุ่นวายเร่าร้อนนั่นในลักษณะทุกข์ของจิต จิตที่ได้มาจากความโลภความโกรธความหลงได้มาจากตัณหาความพอใจไม่พอใจนั่นเอง อันนี้ปฏิบัติย่นย่อแล้วไม่มีอะไร ให้รู้เรื่องของตัวเองเท่านั้นเองเราก็เข้าถึงจุดปฏิบัติได้ เราก็จะทำความสงบให้เกิดขึ้นในตัวเราได้ตลอดเวลาพิจารณากายก็มีอันนี้เองมีอาการ32พิจารณาจิตก็มีแต่ความโลภโกรธหลงจะคิดโน่นคิดนี่ เราก็วางอุเบกขา สุขแล้วก็เฉยทุกข์แล้วก็เฉยไปยึดสุขเดี๋ยวก็เป็นทุกข์ไปยึดทุกข์เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลง เราก็กำหนดรู้เรื่องของกายกับจิตอย่างเดียวจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะคิดจะนึกอะไรเราก็ทำความรู้สึกให้ได้ รู้ลักษณะที่มันเกิดรู้ลักษณะที่มันดับ ฉะนั้นเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยมันจึงกลืนกิน ชีวิตของเราไปทุกวัน คนเราไม่รู้ตัวเลยว่าแก่ คนเราไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เจ็บและจะตาย คนเราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าจะต้องตายวันนี้พรุ่งนี้ แต่มาก มันร่างกายสังขารเนี่ยมันจะเป็นเครื่องปิดบังปรุงแต่งทำให้ฉาบทาให้เราไม่รู้ของจริง เราไม่รู้เลยว่าจะตายเมื่อไหร่ บางทีแก่แล้วใจมันยังไม่แก่ใจมันยังเป็นหนุ่มอยู่เรื่อยใจมันยังเป็นสาวอยู่เรื่อย ใจมันยังสนุกขนองเลยแต่ว่าร่างกายนั้นมันแก่ ทั้งที่เจ็บแล้วจะตายแล้วเราก็ยังไม่ยอมตายเพราะเรานึกว่าเรายังไม่ตายเราไม่อยากตายเราไม่อยากทิ้งสังขารอันนี้ อันนี้เรียกว่าหลงสังขาร หลงรูป หลงอันนี้ก็ทำให้เกิดทุกข์มีการพลัดพรากจากของรักแล้วก็เกิดความเสียใจ เสียดายรูปเราก็เสียดายรูปผู้อื่นด้วย ฉะนั้นการปฏิบัติจึงการปฏิบัติเพื่อพ้นจากความแก่ พ้นจากความเจ็บพ้นจากความตาย พ้นจากความทุกข์อันนี้ที่จะเกิดขึ้นกับเราเราจะวางใจเฉย เฉยเสียตอนนี้เลย ปวดก็เฉยเจ็บก็เฉย ง่วงก็เฉย เดือดร้อนอะไรก็เฉย แล้วเมื่อเราเข้ามาถึงทุกข์จริงๆแล้วมันก็เฉยได้ ญาติโยมบางคนบอกว่า ไม่เคยกลัวเจ็บเพราะนึกว่าตนเองมีสมาธิพอ นึกว่าตนเองศึกษาธรรมะจบแล้วคงไม่มีทุกข์แน่นอน กล่าวว่าเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นจะตายไงเราก็ยิ้มตายได้ทำสมาธิตายได้ คือเรียกว่า ธรรมะก็ทำให้เป็นคนประมาทได้ คนที่เรียนรู้ธรรมะมากๆท่องจำมากๆเป็นผู้รู้มากๆเนี่ย สามารถ สั่งสอนผู้อื่นได้ไม่สามารถจะสั่งสอนตัวเองได้ในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ลืมได้ทำธรรมะนั้นปิดบังได้ เวลาพูดธรรมะหรือคิดถึงธรรมะแล้วมันสนุกสนาน มันภูมิใจพอใจว่าตนเองฉลาดแล้วรู้แล้ว มีที่พึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเจ็บ ยังไม่เคยเจ็บถึงขั้นจะตายนี่อันนี้ธรรมะอันนี้สิธรรมะข้อนี้ใครยังเรียนรู้ไม่ถึง ธรรมะที่กำลังว่าคนเราที่ใกล้จะตายนั่นน่ะมันทุกข์แค่ไหน อันนี้ผู้พูดก็กำลังศึกษาดูว่ามัน ไอ้เวทนาที่มันปวดถึงขั้นตายเนี่ยมันแค่ไหน คนเราต้องผ่านตายมาแล้วเนี่ยจึงจะรู้ ผ่านกรรมฐานมาอย่างโชคโชนแล้วเนี่ยจึงจะทนได้ ถ้าผ่านกรรมฐานมาละเลาะละแหละแล้ว แค่ปวดแค่เมื่อยแค่ง่วงแค่หิวแค่กระหายนี่ยังทุกข์ทนไม่ได้ ยังต่อสู้กับเวทนาถึงขั้นสุดท้ายไม่ได้ เหมือนข้าศึกมันตีเมืองของเราเนี่ยเข้ามาจนถึงประตูวังในแล้วเนี่ย มันจะมาจับถึงตัวเราแล้วนี่เรายังนิ่งยังเฉยยังประมาทอยู่มันตายแน่นอนเลย ยังไม่หาทางหนียังไม่หาทางออกจากประตูนั้นนะก็เราต้องถูกข้าศึกจับเราฆ่าตายแน่ เพราะเราเข้ามาถึงใน เพราะข้าศึกเข้ามาในบ้านเราแล้ว พังประตูกำแพงข้างนอกมาถึงตัวเราแล้วมาจับ จะถึงตัวเราแล้วนี่เราไม่มีทางรอดถ้าเราไม่รีบหนี อันนี้แหละเรื่องธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนเน้นให้ดูสติให้ดูสมาธิ ทำไมจึงสอนให้มีสติทำไมจึงสอนให้มีสมาธิทำไมจึงสอนให้มีปัญญาจะเอาไว้ทำอะไร พระพุทธเจ้าท่านสอนเพื่อเอาไว้ให้ทำใจนั่นเอง ทำให้สู้กับทุกข์ได้ทุกข์อะไรทุกข์กายเป็นอย่างไรทุกข์จิตเป็นอย่างไร เวลาเกิดความโกรธแล้วเราละความโกรธได้นะคือทุกข์จิตเกิดความโลภละความโลภได้นะคือทุกข์ของจิต เกิดความหลงผิดแล้ว ละความหลงผิดได้นะ ทุกข์ของจิตเนี่ยมันทำให้ไปนรกได้ ยึดมั่นถือมั่นและทำบาปได้ทำให้เราไปนรกอเวจีได้ ทุกข์ของจิตเนี่ยมันทุกข์หลายชาติแต่ทุกข์ของกายเนี่ยมันก็ปิดบังกุศลเหมือนกัน ทุกข์ของกายนี่เราจะได้รับรู้จากธรรมะได้คือการเอากายเราเนี่ยมันเป็นที่ปัญญา พอเราเห็นทุกข์เราก็พิจารณาปลงตกแล้วโอ้ใช่แล้ว เมื่อเราเกิดมามีกายมันก็ต้องมีเจ็บมีปวดมีเย็นมีร้อนมีหนาวมีหิวมีกระหาย เกิดอยู่ตราบใดก็มันก็ทุกข์อยู่ตราบนั้นเองแสดงว่ากายนี้ไม่ใช่วิเศษ แสดงว่าคนเรานี่มันไม่พ้น อุจจาระไม่พ้นปัสสาวะไม่พ้นทุกข์ทั้งหมดเลย มีกายอยู่ตราบใดก็ไม่พ้นแก่ไม่พ้นตายอย่างนั้นคนเราก็ไม่วิเศษอะไร ธรรมะเท่านั้นเองจะวิเศษ ธรรมะที่ทำให้ใจเหนือพ้นความเจ็บความแก่ความตายอันนั้นคือถือว่าพ้นวิเศษ อันนี้เองปัญญาที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษไม่ได้พิจารณากายแล้วเราจะไม่สังเวชไม่สลด คนเรายังไม่เห็นว่า ตายที่กายเจ็บที่กายแก่ที่กายทุกข์ที่กาย กายเนี่ยเป็นสมรภูมิที่วางไว้ซึ่งทุกข์ ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ความไม่สมหวังมันก็เกิดมาจากที่เราได้กายนี้นั่นเอง มันมีได้กายเป็นมนุษย์แล้วก็มีเจ็บมีแก่มีตายมีการพลัดพรากจากกายนี้ เราเอาจิตเข้ามายึดว่าเป็นของเราเสร็จแล้วมันก็เลยเกิดทุกข์ ว่ารูปนี้ เป็นของเราแล้วก็ไปยึดว่ารูปอื่นนั้นเป็นพวกเราเป็นญาติของเราเป็นพี่น้องเรา เราก็ไปพลอยห่วงใยในกายของคนอื่นอีก ในสังขารคนอื่นอีกอันนี้เองจึงว่าดับทุกข์ไม่เป็น ดับทุกข์ไม่ได้ดับร้อนไม่ได้ดับเข็ญไม่ได้ทำให้ใจเย็นลงไม่ได้มันจะต้องห่วงเขา ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้รักคนโน้นชังคนนี้ห่วงเราห่วงเขา อันนี้เองเพราะเราไม่รู้จักกายของเรา เราไม่สามารถที่จะปรงอนิจจังทุกขังอนัตตาว่ากายนี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้เรื่องปฏิบัติ เบื้องต้นเลยล่ะที่เราจะต้องศึกษา เราไม่ต้องไปพูดถึงขั้นวิปัสสนาเอาขั้นสมถะง่ายๆนี่เองว่าเราควรจะศึกษาเรื่องกายกับใจ ยืนเดินนั่งนอนให้พิจารณากายกับใจ ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว เดินให้เกิดปัญญาก็เดินให้เกิดสติเดินให้เกิดสมาธินั่งให้เกิดปัญญาเกิดสติเกิดสมาธิ ยืนก็ดีเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดีกินก็ดี เราก็พยายามพิจารณาในลักษณะนั้นๆให้เห็นกายกับใจของเรากำลังทำอะไรอยู่ ศึกษาธรรมะต้องการให้สงบให้สงบที่กายของตัวเอง ถ้าเราละอดีตอนาคตจะได้แล้วปัจจุบันปัจจุบันอยู่ที่ไหนปัจจุบันก็อยู่ที่ใจ คิดนึกก็อยู่ที่ใจ ฉะนั้นต้องทำความรู้ให้เกิดขึ้น ถ้าเราไม่เกียมทำใจแล้วเราจะทำอย่างไรใจนี้เอาอื่นมาอยู่ซะแล้ว ความโกรธมาอยู่แทนความสงบซะแล้วความโลภมาอยู่แทนความสงบซะแล้ว ความหลงตัวตนมาอยู่แทนความสงบซะแล้วใจของเราก็เลยมีแต่ความเศร้าหมองมีแต่เรื่องหนักใจ มีแต่เรื่องขุ่นข้องหมองใจ เราต้องไม่ให้ความโกรธความโลภความหลงเข้ามานั่งในหัวใจเราได้ เราต้องผลักดันหรือพยายามภาวนาเอาความคิดนึกอันนี้ให้มันหมดไป <coughs> ให้เหลือแต่บุญกุศลอย่างเดียว เหลือแต่ใจว่าง ใจสว่าง ใจสงบ รู้แจ้งเห็นจริงในใจของเรา พยายามกำหนดรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้ายาวเราก็รู้ อยู่ที่สองช่องจมูกหายใจออกเราก็รู้อยู่ที่สองช่องจมูก หายใจเข้าสั้นเข้ายาวหยาบละเอียดก็กำหนดไว้ที่สองช่องจมูก นึกดูหน้าของเราจำหน้าเราไว้ให้ได้นี่รูป กองแห่งรูปเป็นอย่างนี้เราเอาจิตผู้รู้นี่ไปดูรูปเรา จิตสามารถที่จะกำหนดดูรูปตัวเองได้ชัดขึ้น รูปคือลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่ก็เป็นรูป แม้แต่ลมหายใจเข้าออกนี่เขาเรียกว่ากองแห่งรูป ไอ้ตัวที่ไปรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เรียกว่านามนามคือความคิดนึกนามคือจิตคือวิญญาณนั่นเอง แยกออกไปกันแล้วรูปกับนามนี่ทำหน้าที่ต่างกัน ขอให้นักปฏิบัติจงพิจารณาว่ารูปมีการหายใจเข้าออก รูปคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งอายตนะภายในและภายนอกนั่นคือกองแห่งรูป แต่มีนามตัวเดียวคือรู้ไอ้ที่รู้รูปรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตัวรู้นั้นรู้ตัวความรู้สึกนั้นว่าลมมีสั้นยาวหยาบละเอียดอย่างไรนั้นคือนาม นามคือความคิดนึก อันนี้นามคือไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสีไม่มีแสงไม่มีประพันธ์สันฐาน จะรู้นามได้ก็คือตัวปัญญา ตัวสติปัญญาเท่านั้นที่จะรู้จักนามได้ ฉะนั้นเราก็พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ออกยาวออกสั้นก็รู้รู้พุทลมเข้า โทลมออก อย่าไปทำลมเอง บางคนหายใจเข้ายาวหายใจออกสั้นหายใจสั้นหายใจยาวทำเองเลยตึงเครียดตึงหน้าตึงตาตึงตามตัวหมดเวลาภาวนาแล้วไม่เกิดความสุขเกิดทุกขเวทนา ทำให้จิตกระสับกระส่ายไม่สงบเพราะอยากสงบเลยกลายเป็นไม่สงบ เราต้องไม่ทำธรรมชาติของมันแล้วมันหายใจอยู่แล้วเหมือนคนนอนหลับเนี่ยหายใจธรรมดาอยู่แล้ว เราก็เพียงเราไปนั่งดูคนนอนหลับหายใจเท่านั้นเอง ไม่มีหน้าที่จะไปหายใจกับคนนอนหลับฉะนั้นตัวรู้ คนที่นั่งดูนั่นคือนาม ไอ้คนที่หายใจนั่นคือรูป ไอ้นามไม่ต้องไปทำรูป แล้วก็ธรรมดารูปเขาเป็นอยู่แล้วไม่ต้องไปแต่งไปเติมอะไร เพียงทำสติเข้าไปกำหนดรู้อย่าไปปล่อยให้สั้นให้ยาวนั้นคือการ ทำให้ผิดอัสสาสะปัสสาสะ อัสสาสะปัสสาสะแปลภาษาไทยว่า ลมปราณลมที่หายใจเข้า และลมที่หายใจออกธรรมดานั่นเองหรือไม่ต้องไปอัดเข้าไป คือปล่อยวางลมลมเข้ายาวเข้าสั้นออกสั้นออกยาวบางทีมันก็หายใจแบบประเภท คล้ายๆว่าไปก็หายใจแรงหายใจเบาหรือหายใจยาวสั้นอะไร มันเป็นจังหวะของเขาหายใจเองเราไม่ต้องไปแต่ง พอหายใจเข้าเราก็ภาวนาตามว่าพุทหายใจออกเราก็ภาวนาตามว่าโธ สมถะภาวนานี่เป็นบาทฐานพยายามภาวนาไว้ แล้ววิปัสสนาภาวนาเขาเกิดขึ้นเองเกิดโดยอัตโนมัติเป็นลำดับลำดับไป อะไรที่ไม่รู้เราก็จะรู้อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะเห็นเห็นแน่นอนในชาตินี้รู้แน่นอนในชาตินี้ ไปสวรรค์แน่นอนในชาตินี้ไปนิพพานแน่นอนในชาตินี้ ไม่ไปนรกเพราะอะไรเพราะจิตของเราไม่เศร้าหมอง เพราะเราไม่คิดถึงเรื่องบาปเราตัดบาปได้แล้วเพราะ เราไม่ยึดถือบาปเป็นของเราบาปเป็นอดีตไปแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เป็นบุญตลอดสมาธินี่เราต้องฉลาด มันคิดนั่นแหละแสดงว่าเราเริ่มสติดีแล้ว คนที่รู้จักความคิดตัวเองว่าคิดมากคิดมากิเลสมากกิเลสมานี่คนนั้นสติดีแล้ว นั่นแหละคนที่มีสติเนี่ยทำสติให้ติดตามดูความคิดไปเถอะมันจะคิดอะไรช่างมัน มันจะคิดเรื่องเก่าก็เรื่องเก่าๆเราก็รู้มันอยู่แล้วคิดเรื่องใหม่มันก็เรื่องใหม่ที่ยังไม่ถึงเราก็รู้อยู่แล้วมันยังไม่มีความจริง ปัจจุบันเรามันเป็นคนอย่างไรปัจจุบันเราก็รู้ว่า รู้ตัวมันก็เฉยทุกครั้งไป แต่ทำไมเราไม่เอาความเฉยทำไมเราชอบไปคว้าอดีตอนาคตมาเป็นอารมณ์ มาเป็นตัวของตัวเองจึงได้นำเรื่องราววุ่นวายมาใส่ใจทั้งนั้น เราไม่ต้องไปวางแผนเราดับความรู้สึกวางแผนให้หมด ไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้เราจะไปโน่นเราจะไปนี่เราจะต้องทำอย่างนั้นไม่ต้องไปวางแผนปัจจุบัน นี่เนี่ยมันเก็บใน วิธีการทำสมาธิต้องเข้าใจอย่างนี้และจะเข้าใจอะไรได้เรื่อยๆไป ก็ เวลานี้ก็สมควร ก็ทำความรู้สึกตัว ก็เราจะเลิกนั่งจากสมาธิแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนมือขวาวางที่หัวเข่าด้านขวาก่อน แล้วค่อยๆเคลื่อนมือซ้ายวางที่หัวเข่าด้านซ้าย แล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาระหว่างหน้าอกยกมือซ้ายขึ้นมาพนมมือแบบดอกบัวตูม ตั้งสัตย์อธิษฐานทำจิตใจเราให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีที่เราจะพึปฏิบัติธรรมะเพื่อทางพ้นทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในจิตใจในกายของเรา ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาว่าพร้อมกัน